ครับผมสวัสดีครับมาครับมาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาพับธนูนะครับซึ่งมันเป็นธนูจิ๋วนั่นเองนะ นี่ก็สามารถที่จะยิงได้นะครับมีลูกดอกพร้อมเลยนะครับแบบเจ๋งๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะครับวันนี้เราจะใช้กระดาษอยู่ประมาณ 5-6 แผ่นนะครับ 5-6 แผ่นนะ ก็เดี๋ยวเราเตรียมมานะครับเตรียมกระดาษขึ้นมาเลย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะครับ ไปนี่นะครับประมาณนี้ ก็สำหรับใครที่ขอเข้ามานะครับให้ทำธนูวันนี้ก็จัดให้แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าใครอยากพับอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะ นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันนะครับ ก็เริ่มต้นนะเดี๋ยวให้เราเอากระดาษชิ้นแรกขึ้นมานะครับ กระดาษชิ้นแรกขึ้นมา เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันนะ หลังจากที่เราเตรียมกระดาษชิ้นแรกขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราหา เขาเรียกว่าวิธีการ หาตัวพันนะครับหาตัวพัน ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้เป็น ตัวนี้นะครับ เป็นกระดาษนะครับหรือใครมีตะเกียบหรือว่ามีอะไรก็ได้นะหรือจะทำกระดาษเป็นลักษณะเนี้ยนะครับเพื่อที่จะเอามาไว้พันก็ได้นะครับ ก็เอากระดาษขึ้นมา1แผ่นนะครับแล้วก็เอาพันกับ ไอตัว ไม้แบบเรียกมันว่าไม้แบบนะครับก็ค่อยๆพันมันเข้าไป ค่อยๆม้วนมันเข้าไปครับ หลังจากนั้นเราก็พันๆเลยนะครับพันเข้าไปแบบนี้ นี่นะครับหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆม้วนให้มันเล็กๆออกมาดีๆนะ ก็เดี๋ยวเราจะทำส่วนนี้นะครับทั้งหมด2ชิ้นนะครับเดี๋ยวพันแบบนี้ออกมา2ชิ้นนะไปเดี๋ยวไปทำกันนะครับ หลังจากที่เราพันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ จะใช้เป็นกาวนะครับใช้เป็นกาวติดหรือใครมีก๊อตเทป มีอะไรก็ได้นะครับที่มันสามารถที่จะติดได้นะที่เรามีนะครับ เดี๋ยวส่วนนี้ผมจะใช้เป็น กาวติดนะครับวิธีการก็ง่ายๆเลยแล้วก็ ชโลมกาวมันลงไปเลยนะครับ ก็แบบนี้นะเดี๋ยวเราจะทำมันทั้งหมด2อันไปเดี๋ยวเราไปทำกันนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราได้กระดาษทั้งหมด2ชิ้นแล้วนะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวในส่วนนี้เราจะมาทำลักษณะของให้มันงอๆแบบนี้นะเห็นไหม นี่นะครับเนี่ยนะครับส่วนที่1กับส่วนที่2ให้มันงอๆลงอย่างนี้ เดี๋ยวเราพยายามกะกะเอาก็ได้นะครับให้มันเท่าๆกันนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ หลังจากที่เราคิดว่ามันน่าจะเท่ากันนะเราก็หรือใครจะวัดก็ได้นะ แต่ตรงนี้ผมใช้วิธีการกะเอาเลยนะครับเห็นไหมออกมาประมาณนี้นะ นี่นะครับ เห็นไหม ง่ายๆเลยใช่ไหมหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาอีกแท่งหนึ่งนะครับมา เดี๋ยวส่วนนี้นะครับเราจะกะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะตัดครึ่งกลางให้มันนะครับ เราก็วัดดูสักหน่อยนึงนะครับ มันประมาณ 8.2 ใช่ไหมครับตรงนี้ก็ประมาณ 4.1 ประมาณนี้นะครับ เราก็ตัดครึ่งกลางออกมา ประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราตัดครึ่งกลางแล้วนะครับเดี๋ยว ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองเอามันมาวัดดู นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดมันออกอีกอย่างละฝั่งละนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับ ปึ๊บตัดมันออกเลย หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราลองมาทาบดู เราจะทาบส่วนตรงนี้นะครับลงมาแบบนี้นะ ให้มันเป็นลักษณะนี้ครับ ตรงนี้ก็ในส่วนของปลายตรงนี้นะครับจะให้มันเหลือนิดนึง แบบนี้ นี่นะ ประมาณนี้นะครับองศาประมาณนี้ เดี๋ยวเรามา ติดกาวกันนะครับในส่วนของตรงนี้ผมจะใช้เป็นกาวร้อนนะครับ ก็เดี๋ยวใช้เป็นกาวร้อนติด ทั้งสองฝั่งเลยนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เอามาติดเลย นี่นะครับเราก็จับมันไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับให้กาวมันติด แค่นี้แหละครับฝั่งนี้ เดี๋ยวก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็เหมือนเดิมนะครับลองวัดกะดู นี่นะครับให้มันได้องศาเท่าๆกันนะ แค่นี้นะครับประมาณนี้ หรือใครจะหาดินสอมาร์กไว้ก่อนก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับพอให้มันอยู่นะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราค่อยซ้ำกาวให้มันอีกทีหนึ่งก็ได้นะ นี่นะครับลักษณะโครงสร้างมันจะออกมาแบบนี้เห็นไหมก็ง่ายๆเลยนะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะค่อยๆหยอดกาวให้มันเพิ่มนะ ให้มันแน่นหนานะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ จริงๆเราจะตกแต่งเพิ่มก็ได้นะครับ เนี่ยตกแต่งเหมือนจำได้ไหมครับ เราจะมีธนูอันใหญ่ใช่ไหม เนี่ยตกแต่งอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ในส่วนนี้เหมือนแบบใช้แบบวิธีการง่ายๆนะครับ เห็นไหม แค่นี้ก็ได้ธนูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราหาเชือกมาทำแบบนี้กันก็ใช้ได้แล้วนะ นะครับ ก็เดี๋ยวเราเตรียมเชือกขึ้นมานะ ใครมียางก็ใช้ยางก็ได้นะครับ เอามาพันต่อกันนะครับ แต่ถ้าใครมีเชือกยางยืดแบบนี้มันก็จะ ง่ายหน่อยนะ ก็เอามาพันเลยครับ มัดปกติเลยนะ มัดปกติเลยนะครับทุกคน ถ้ามียางก็ใช้ยางต่อๆกันก็ได้นะครับ แบบนี้แล้วก็ดึงหัวเชือกมันขึ้นมาด้านบนแบบนี้ นี่เห็นไหม แล้วก็ดึงมันมาพันอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ ก็มัดเหมือนกัน ปกติเลยนะครับ แล้วก็ดึงๆนะครับ หมุนหัวเชือกมันขึ้นมาด้านบนแบบนี้ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โอเคครับ แค่นี้แหละ แล้วเราก็ตัดเชือกส่วนที่เหลือออก นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะ เราก็ได้ธนูแบบเจ๋งๆนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ลูกมันดูนะ มันก็น่าจะโอเคแล้วนี่เห็นไหม แค่นี้เองนะครับ แค่นี้ก็ยิงได้แล้วนะ แต่จริงๆนะครับ ผมอยากจะบอกว่าจริงๆมันยิงได้สองฝั่งนะครับ เห็นไหมฝั่งนี้ แต่ฝั่งเนี้ยนะครับ เราต้องเล็มส่วนเนี้ยนะครับ ออกอีกนะ เห็นไหม มันจะไม่นั้นมันจะรูมันจะแคบไปนะครับ แต่ถ้าเอาจริงๆมันก็สามารถที่จะยิงได้นะ เห็นไหม เนี่ยนะครับ มันก็จะพอดีอยู่นะ แต่มันก็รูแคบไปนะครับ มันต้อง ให้ได้เหมือนอันนี้นะ เห็นไหม นี่ อันนี้จะพอดีนะครับ รูจะกว้างพอดีเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราใช้ฝั่งนี้ได้นะ ประมาณนี้ครับก็ยิงออกไปได้เลย นี่นะเดี๋ยวเรามาทำลูกธนูกันนะครับวิธีการก็ง่ายๆนะครับถ้าใครเคยดูธนูอันใหญ่แล้วก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ วิธีการก็ให้เราเตรียมกระดาษขึ้นมา1แผ่นนะ ก็ทำไปพร้อมๆกันนะครับ1แผ่นนะครับแล้วก็เอามาพับเป็นครึ่งกลางแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราจะตัดครึ่งมัน โอเคครับหลังจากที่เราตัดครึ่งนะครับเดี๋ยวเราหยิบกระดาษขึ้นมาแผ่นหนึ่งแล้วก็ วางในมุมแบบนี้นะครับอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆม้วนมัน เนี่ยครับม้วนค่อยๆทำปมเดี๋ยวดูนะครับตรงนี้มันจะเริ่มยากหน่อยนะ ม้วนยากนิดนึงนะครับยิ่งกาวมือเราติดกาวเนี่ยมันจะเหนียวๆหน่อย ฝืดๆหน่อยนะครับ นี่นะครับค่อยๆทำปมเล็กๆให้มันก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยๆหมุน เป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหม นี่นะครับ แล้วส่วนที่เหลือเราก็ทากาวให้มัน แบบนี้ แล้วมันจะเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมกระดาษอีกครึ่งหนึ่งนะครับเอากระดาษอีกครึ่งหนึ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ นี่นะครับจับส่วนให้มันหันมาลักษณะแบบนี้นี่นะ เราก็เอาส่วนนี้ครับพันต่อเลย มันก็จะได้ลูกธนูที่ยาวขึ้นนะครับ ประมาณนี้เราก็ทากาวเหมือนเดิมนะ ทากาวไปเลยครับ ทุกคนนี่ แค่นี้แหละนะครับเราก็ได้ส่วนของ ถ้าคิดว่ามันยาวไปนะครับเราค่อยมาตัดเล็มมันออกก็ได้นะ ผมก็จะตัดส่วนที่มันอ่อนๆออกนะครับ ประมาณนี้นะครับความยาวเห็นไหมลองมาวัดดูก็ได้นะ จริงๆถ้าใครจะเสร็จแค่นี้เลยก็ได้นะครับก็สามารถที่จะยิงได้แล้วนะครับแต่ผมจะใส่ตัว เนี่ยนะครับ ตรงนี้ให้มันด้วยนะครับปลายแหลม วิธีการก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราหาเศษกระดาษ ประมาณนี้นะนี่เศษกระดาษประมาณนี้ แล้วก็มาพับ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ตัดส่วนนี้ออก นี่นะครับ แล้วก็กางออกเลยครับ เดี๋ยวเราพับเป็นปลายแหลมแบบนี้ แบบนี้นะครับ พับเป็นปลายแหลมแบบนี้ เดี๋ยวใครไม่ทัน ค่อยๆทำมาพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็พับปลายแหลมเข้ามาอีก เสร็จปุ๊บก็หันอีกฝั่งหนึ่งครับ พับมันเข้ามาเหมือนเดิม นี่นะครับ แล้วก็ประกบเข้าหากันเลย แบบนี้ แล้วก็กางออกเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมพลิกมาฝั่งนี้แล้วก็ประกบเข้าหากัน แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเอียงๆมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็พับส่วนนี้เข้ามาเป็นสามเหลี่ยมนะครับ 1ด้านนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งประกบเข้ามา นี่นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะค่อยๆกางมันออกนะ แล้วก็จะดึงส่วนนี้นะครับ ที่มันเป็นรอยนะครับ ดึงมันลงมาตามรอยแบบนี้ เห็นไหม แล้วก็ประกบฟึบ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เอามันลงไปตามรอยมันเลย ประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะตัดส่วนปลายแหลม ปึ๊บ แบบนี้นะครับ แค่นี้แหละนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเนี่ยนะครับ คันธนูมายัดใส่ เราดูคันในส่วนด้ามที่มันใหญ่นะครับ ยัดเข้าไปก่อน แบบนี้ นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะติดด้วยกาวยางนะครับ ใช้ปืนกาวยางมายิง แค่นี้เองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆประกบ ให้มันติดกัน ก็ระวังความร้อนด้วยนะครับ ถ้าใครใช้ปืนกาวยางนะ แค่นี้เองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ติดให้มันดีๆหน่อยนะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ถ้าใครมีกาวเป็นเหมือนพวกกาวร้อนนะครับ เราเอากาวร้อนมาเหยาะในส่วนของตรงหัวปลายแหลมมันเนี่ย ตรงนี้จะดีมากนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้กระดาษแข็งนะ พอทำให้กระดาษแข็งมาเราก็มันจะทนมากขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะสำหรับลูกดอกธนู นี่นะครับ แค่นี้ก็ยิงได้แล้วนะ นี่จับแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย นี่นะครับ ตรงนี้ก็บีบๆให้มันแบนๆหน่อยก็ได้นะครับ มันจะได้ดันเชือกได้ง่ายๆนะ แค่นี้เองครับ ก็ใช้ความระวังนะครับในการเล่นด้วยนะครับ ก็มันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ ถ้าเราไปยิงกันเนี่ย ก็ระวังกันด้วยนะครับ ทุกคน นี่แค่นี้ครับ เราก็ได้ธนูจิ๋วๆ อันเล็กนะครับ เอาไว้ใช้งานกันแล้วนะ เป็นไงครับ นี่เป็นไง ดูรูปกัน เห็นปะ สวยงามเลยนะครับ นี่ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ขอให้พับธนูทำธนูเข้ามาก็จัดให้แล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ ก็วิธีการก็ง่ายๆนะ ยังไงเอาไปลองทำกันดูนะครับ และสุดท้ายนะครับ ถ้าใครอยากทำอะไรอยากพับอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะ ยังไงเดี๋ยวไว้พบกันคลิปวิดีโอต่อไปครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับผมครับ สวัสดีครับ